สวัสดีครับผมอาจารย์สุวิทย์ ชูจินดาครับ วันนี้มาพบกับช่วยช่างชี้แนะโดย BlueScope ครับ วันนี้จะมา ตอบคำถามช่างจากทางบ้านนะครับที่ถามเข้ามาว่าการต่อแผ่นหลังคาเนี่ยต่ออย่างไรจริงๆแล้วแผ่นเมทัลชีทเนี่ยมันรีดยาวเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมแล้วทำไมต้องมาต่อล่ะมันก็อาจจะมาจากหลายๆสาเหตุที่จำเป็นต้องต่อ ยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ในการขนส่ง เข้าไปลำบากหรือเกิดปัญหาในการยกขึ้นติดตั้งล่ะหลายๆปัจจัยที่ อาจจะต้องมีการต่อแผ่นหลังคาเพื่อให้คลุมทั้งหลังและก็ผมก็ได้ไปเจอหลายๆ ที่เช่นเดียวกัน ต่อแผ่นหลังคาผิดถ้าต่อผิดเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติบ้านหลังนี้นะครับที่ผมทำขึ้นมาให้พวกเราดูเทคนิคการต่อแผ่นตรงรอยประกบเฉยๆนะครับ สมมุติว่าหลังนี้ให้ปลายยื่นมาสิบเซนฝั่งนี้ก็อยู่บนแปถูกต้องขึงเอ็นให้ได้แนวทั้งหลังหลังจากนั้นยึดสกรูตามปกติต่อไปแผ่นที่สองมาโอเค จัดชายล่างให้ อยู่ แนวเอ็นนะครับและปลายเสมอหลังจากนั้นยิงสกรูสมมติยิงสกรูเสร็จแล้วอ้าวแผ่นที่สามขึ้นนี่ แผ่นที่สามขึ้นนี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแผ่นที่สี่ขึ้น ปึ๊บ นี่ ส่วนใหญ่แล้วจะพบแบบนี้สำหรับช่างที่ หน้างานหลายๆที่รอยต่อมันจะเผยอมันจะไม่แนบสนิทปัญหาตรงนี้ ที่ตามมาก็คืออาจจะมีละอองฝนเข้าเนื่องจากรอยประกบเนี่ยมันไม่แนบสนิทถ้าเกิดต่อแบบถูกต้องล่ะ ต่ออย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานยกสามแผ่นนี้ลงไป นะครับแล้วก็วางแบบถูกต้องให้พวกเราดู ขึ้นแผ่นแรก ก็เหมือนปกตินะครับตรวจสอบแนว เอ็น ให้ได้หลังจากนั้นยึดสกรูตามปกติพอตรวจสอบเรียบร้อยว่าได้แนว เอ็น แผ่นที่สองขึ้นครับ นี่ เห็นไหมครับผมขอหยุดตรงนี้ก่อนนะครับพอขึ้นแผ่นที่สองเราต้องสังเกต ให้ ลอนเนี่ยนะครับเป็นแนวเดียวกันทั้งหลังถ้าคด ใช้ไม่ได้นี่วิธีการขึ้นที่ถูกต้องนะครับพอขึ้นแผ่นที่สองเสร็จยึดสกรู เรียบร้อยแผ่นที่สามขึ้นครับ เปิบ นี่ ตรวจสอบแนวเอ็นชายล่างให้เสมอกันหลังจากนั้นยึดสกรูเหมือนปกติเลยต่อไปแผ่นที่สี่ขึ้นเลย นี่ แผ่นที่สี่ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ครับปลาย บนหลังคากับแผ่นที่มุงไปก่อนหน้านี้ต้องเสมอกันครับ นี่จำไว้เลยนะครับ ถ้ามีการต่อแผ่นเนี่ย ต้องมุงแถวใครแถวมันให้เสร็จ พอเสร็จแถวที่สองขึ้น ให้เสร็จทั้งแถวเหมือนกัน มีกี่แถวขึ้นแถวใครแถวมัน ทบทวนให้พวกเรานะครับ แผ่นที่หนึ่งก็คือแผ่นนี้ นะครับ มุงแผ่นที่หนึ่งคือแผ่นนี้ แผ่นที่สองก็คือแผ่นนี้ ต่อไปแผ่นที่สามคือแผ่นไหน แผ่นที่สามคือแผ่นนี้ครับ แผ่นที่สี่มาทับบนอย่างนี้ เราสังเกตว่า รอย ซ้อนทับแนบสนิท เหมือนไม่ได้ต่อแผ่นเลย เห็นไหมครับ แทบจะมองไม่เห็นเลยอะแตกต่างกับเมื่อกี้อย่างเห็นได้ชัดมาก นี่คือ ลักษณะการมุงที่ถูกต้องพวกเราจำไว้ โอเค จบสำหรับเทคนิคการต่อแผ่น หากพวกเรายังสงสัยจุดไหน คอมเมนต์เข้ามา และก็หากถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ขอบคุณครับ